ครับ โอเค วันนี้เราก็มาพบกับ นี่ น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นะครับ วันนี้เป็นรูทวิ่งวันพุธ เราก็จะได้มีโอกาสซื้อ ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้กับวันเสาร์นะครับ ที่วิ่งผ่านรูทนี้ ถ้าเป็นวันอื่นก็จะไม่ได้กินนะครับ โอเค วันนี้ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ อันนี้คุ้นเคยกันดี เพราะว่าคำนี้มันอาจจะเป็นคำโบราณแล้วเขาก็เอามาแต่งเป็นเพลงด้วย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ที่อยากพูดก็เอาเรื่องแรงบันดาลใจก่อน ก็คือว่าเมื่อวาน2เรื่องแล้วกันเนาะ เรื่องแรกก็คือเรื่องส่วนตัวก็คือลูกชายเราก็มาคุยกันบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปมีปาร์ตี้งานเลี้ยงกันนิดหน่อยเพราะว่าเขาสอบ วัดระดับ ภาษาญี่ปุ่นได้นะครับแล้วเราก็เลยพูดเลยเถิดไปถึงเรื่องของ อีกกี่อาทิตย์นะเราถึงจะต้องไปเรียนที่ญี่ปุ่น ต่อที่เราจะต้องไปส่งเขาที่ญี่ปุ่นนะครับก็เอ๊ะดูไปดูมาไม่ถึงเดือนละเหลืออีก3อาทิตย์แล้วคราวนี้เราก็คงต้องมีจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงส่งเขาอีกทีกับญาติมิตรนะครับก็เลยทำให้ คิดถึงเรื่องงานเลี้ยงค่อนข้างบ่อยรวมกับเมื่อวานนี้ขอแตะนิดนึงแล้วกันซึ่งก็อย่างที่บอกไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่แต่ก็ขอเอาสักนิดก็คือเรื่องการเมือง บางทีเวลาเราติดตามการเมืองอะไรมานานๆมันเหมือนกับว่ามันเป็นงานเลี้ยงแล้วกัน ที่มีความบันเทิงที่มี สิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมีการแสดงนู่นการแสดงนี่อะไรอย่างเงี้ยมากมายในการเมืองแล้วเมื่อวานมันก็ อาจจะจบลงในบทหนึ่งก็คือเหมือนกับงานเลี้ยงเลิกในเรื่องหนึ่งก็คือเลิกในเรื่อง ของการเลือกนายกรัฐมนตรีได้แต่มันก็จบไปกับงานเลี้ยงหนึ่งแต่เดี๋ยวก็จะต้องมีงานเลี้ยงอันใหม่ นะฮะผมอาจจะเปรียบเทียบ นิยามงานเลี้ยงว่ามันเหมือนเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราทำอะไร นะฮะไม่ว่ามันจะเป็นงานใหญ่ขนาดไหนหรืองานอภิมหาอมตะนิรันดร์การอลังการอะไรแค่ไหนมันก็ต้องมีวันเลิกลา เหมือนกับเราเกิดมาในชีวิต ก็เช่นเดียวกันเราเกิดมาคนเราอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันไม่มีใครกำหนดนะครับบางคนไม่ใช่ว่าเราจะเป็นสูตรว่าเกิดมาตั้งแต่ขวบปีแรกเราจะอยู่ครบไปจน80ปี60ปี70ปีไม่ใช่บางคนเกิดมาก็ตายบางคนเกิดมา5ปี10ปีก็เสียชีวิตหรืออาจจะไป30ปี50ปีอย่างผมตอนนี้ ก็50กว่าปีแล้วนะฮะก็ยอมรับจริงๆว่ามันก็ใช้ชีวิตมาคุ้มพอสมควรมันก็เหมือนงานเลี้ยงของผมมายาวพอสมควรสมมุติว่าเปรียบเทียบงานเลี้ยงคือชีวิตนะก็ถือว่าพอเพียงแล้วเหมือนกันก็ไม่ปฏิเสธว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันจะจบสิ้นชีวิตลงหรืองานเลี้ยงของผมจบในเรื่องชีวิตมันก็ไม่เป็นไร อันนั้นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเหมือนการทำงานบางทีเราตั้งใจกับการทำงานมาก มากจนเกินไปหรือเปล่าเราต้องพิจารณาดูมันเหมือนกับงานหนึ่งเราอาจจะมี limit ไว้ว่าทำ วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งแต่บางทีมันถึง จุดสุดท้ายสิ้นสุดมันก็ต้องหยุดนะเราไม่สามารถจะทำอะไรไปได้ตลอดได้ เอ๊ะแต่น่าจะมีนะที่เราทำไปได้ตลอดก็คือการ ลมหายใจเรา เราจะทำไปตลอดจนกว่าเราจะสิ้นลมนะครับโอเคอันนี้ไม่นับแล้วกันก็อยากจะบอกถึงการที่คนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือเล็กน้อยปานใดมันมีจุดเริ่มมันก็ต้องมีจุดจบฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับมันและเราอยู่กับมันอย่างสนุกสร้างสรรค์นะฮะและที่สำคัญไอ้คำว่าสร้างสรรค์เนี่ยสำคัญถ้าเราจัดงานเลี้ยงเปรียบเปยนะครับเหมือนกับการใช้ชีวิตในเรื่องครอบครัวการงานหรือสังคมอะไรก็แล้วแต่เรามีงานที่สนุกสนานเฮฮาแต่เพียงลำพังเราคนเดียวคงไม่ใช่ งานเลี้ยงมันคือประกอบจากคนหลายคนเข้ามาประกอบกันมันก็เหมือนการใช้ชีวิตเราก็ขอให้แชร์ความสุขไปด้วยกันสุดท้ายนะครับ วันนี้ไม่ว่าท่านหรือผมเองก็เตือนตัวเองตลอดนะว่าจะมีชีวิตอยู่แบบไหน นะฮะเราจะมีงานเราจะเลิกงานเราจะเสียใจเราจะดีใจยังไงก็ขอให้เข้าใจมันว่ามันย่อมมีวันเลิกลาเสมอแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเช่นกันขอให้มีความสุขกับงานเลี้ยงที่จบและมีความสุขกับโปรเจกต์ใหม่นะครับ